เราจะให้ดูลักษณะของหูน้ำหนวกในสุนัขนะครับ อันนี้อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุนะ มีขี้หูสะสมเป็นเวลานานๆ หรือว่ามีน้ำเข้าไปในช่องหูนะครับทำให้เกิดมีน้ำหนองเนี่ยไหลออกมาจากช่องหูนะครับ เป็นช่องหูอักเสบ เดี๋ยวพี่ช่างจะโกนขนตรงนี้ออกให้นะครับ จะได้ดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาที่มีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาเนี่ยจะได้เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็เห็นลักษณะของช่องหูได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเราจะได้ใส่ยาหรือว่าล้างหูเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่ช่างตัดขนออกให้แล้วเป็นยังไงนะ ช่องหูอักเสบแบบนี้แล้วเนี่ยควรจะต้องพาไปหาหมอ แล้วก็ใช้เป็นยานะครับ ยาล้างช่องหูแล้วก็ยาหยอดหูนะครับ น้องจะได้หายเป็นหูอักเสบได้ไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็ใส่ยาที่ช่องหูไปให้นะครับ โอเคครับ
แล้วสำหรับคนที่ไม่สะดวกพาน้องไปหาหมอนะ ควรจะเล็มหู คือน้องหมาโกลเด้นบางตัวหรือบางที่เขาจะอาจจะอยู่ห่างไกลจากหมอนิดนึงนะคะ ก็คือวิธีการที่จะดูแลน้องหมาเองคือ1ใช้กรรไกรเล็มบริเวณขนบริเวณหูนะคะออก แล้วก็ พยายามทำให้ตรงนี้สะอาดที่สุดนะคะ เพราะว่าหูโกลเด้นหรือไม่ว่าจะเป็นน้องหมาพันธุ์ไหนก็ตามนะคะ ก็ ใช้อะไรเช็ดใช้สำลีชุบน้ำ สำลีหรือ cotton bud ชุบน้ำค่อยๆเช็ดนะคะ บางตัวเขาจะสะบัดหน่อย บางตัวดุ อย่างเงี้ยไม่ยอมให้ทำไม่ให้เจ้าของทำเนี่ยเห็นไหม เพราะตัวน้ำหนองน้ำเหลืองมันจะเป็นอาหารของแบคทีเรียนะคะ การที่ไม่เช็ดออกมันจะทำให้แบคทีเรียสะสมบริเวณนี้มากขึ้น การทำความสะอาด มันจะทำให้แบคทีเรียบริเวณนี้ลดลง และ มันก็จะค่อยๆหาย และมีคนถามว่าถ้าไม่มีน้ำยาเช็ดหู หรือว่าตัว เขาเรียกว่ายาหยอดหูแก้อักเสบใช่ไหม
พี่ช่างใช้น้ำยาตัวนี้นะ
อันนี้พี่ช่างใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใช้เช็ด ถามว่าถ้าไม่มี แต่จำเป็นต้องเช็ดใช้อะไรได้1น้ำเกลือ2น้ำอุ่นธรรมดานะคะ เช็ดแล้ว ก็คือใช้สำลีธรรมดานี่แหละค่ะ หรือว่า cotton bud ที่เรามีในบ้านนะ ก็คือชุบน้ำชุบ น้ำเกลือเช็ดนะคะ หลายคนถามว่าใส่ยาเบตาดีนได้ไหม ได้เฉพาะรอบหูนี้นะคะ
ไม่แนะนำ
ไม่ใช่เข้าไปข้างในนะ
ไม่แนะนำให้เข้าไปในช่องหู
เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเบตาดีนช่วยป้องกันเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมนั่นแหละก็คือให้ใช้บริเวณนี้พอเพื่อที่จะไม่ให้มันมีมากขึ้นส่วนในช่องหูจะต้องช่วยเช็ดอยู่ดีนะคะ เช็ดแล้วมันก็จะเนี่ยก็คือมันแดงอยู่แล้วนะคะ เช็ดออกมันก็จะ เห็นชัดขึ้นนะ
น้ำที่ไหลออกมานี้จะเป็นจากช่องหูชั้นในนะครับ เป็นน้ำหนองจากด้านในนะ
เพราะหลายคนบอกว่ามันไม่สะดวกพาไปหาหมอเลย อยู่ห่างไกล นี่คือวิธีดูแลเบื้องต้น เองนะคะ ถามว่า มันจะหายไหมขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลได้ดีขนาดไหน อาจจะหายช้ากว่าการใช้ยาหน่อย แต่ก็มันจะดีขึ้นแล้วก็หายขึ้นหายก็คือไม่เป็นมากขึ้นอ่ะว่าง่ายๆถึง
ที่ดีที่สุดก็คือควรจะไปหา
ควรพาไปหาหมอ
หมอนะครับ แล้วก็น่าจะได้ยาเป็นยาหยอดยาแก้อักเสบภายในช่องหูนะครับ
นั่นแหละ มียาหยอด
แล้วก็น้ำยาล้างเช็ดทำความสะอาดช่องหูครับ
มันแล้วแต่อาการของน้องด้วย บางตัวจะมียากินด้วย บางตัวจะไม่มีจะมีแค่ยาหยอดยาเช็ดหูอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ายาทาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าอาการน้องเกิดจากสาเหตุอะไรด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือ ที่แดงๆนี้เกิดจากการที่ตัวหมักหมมมานานนะคะ ด้วยเพราะดูแล้วในช่องหูคือช่องหูน้องโอเคอ่ะ ว่าง่ายๆ แต่อาจจะขาดการทำความสะอาดมันเลยทำให้น้อง ยังไม่หายสักที ถ้าสมมุติเจ้าของเขา มีเวลาทำความสะอาดน้องแล้วก็เนี่ยโกนขนบริเวณนี้ให้ออกให้เยอะที่สุดอ่ะ มันจะทำให้น้องหายได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้น้องมียาที่คือเจ้าของเขาพาไปหาหมอแล้วก็มียาอยู่นั่นแหละ แต่อาจจะด้วยความที่เจ้าของไม่สะดวกที่จะ เหมือนน้องไม่ยอมให้เจ้าของทำอ่ะเพราะว่าขึ้น
จะให้ดูเทียบกันระหว่างหูข้างที่เป็นกับหูข้างที่ปกตินะครับ ด้านนี้ปกตินะ ไม่มีน้ำหนอง ไม่มีอะไรไหลออกมาแล้วเพียงแต่ว่ามีขี้หูสะสมบ้างนะครับ แต่ช่างเช็ดทำความสะอาดให้ แต่ว่าข้างนี้พี่ช่างก็ตัดขนออกให้แล้วนะครับ เพื่อที่จะลดการหมักหมม ลด ขี้หูสะสมนะครับ มันจะได้ไม่ไป ปิดบังช่องหูนะ แล้วก็รักษาความสะอาดได้ง่ายด้วยครับ โอเค ขอให้น้องหายไวๆ เดี๋ยวพี่ช่างจะ ตัดแต่งขนทั้งตัวให้น้องด้วยนะครับ อันนี้หูที่ข้างที่เป็นน้ำหนวกนะครับ พี่ช่างเช็ดทำความสะอาดให้แล้ว แต่ว่าสักพักหนึ่งจะมีน้ำหนวกไหลออกไปอีกนะ ก็จะให้เจ้าของใช้น้ำยาเช็ดหูนะครับ เช็ดด้วยสำลีอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นสัก 2-3 วันครั้ง เพื่อที่จะเอาคราบสกปรกนั้นออกนะครับ แล้วก็ใช้เป็นยาหยอดหูยาฆ่าเชื้อนะครับ น้องจะได้หายจากช่องหูอักเสบ หรือว่าเป็นอาการหูน้ำหนวกได้ไวขึ้นนะครับ โอเคครับ พี่ช่างโกนขนบริเวณใบหูออกให้แล้วนะครับ จะได้ดูแลรักษาสภาพช่องหูได้ง่ายขึ้นนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404690 4443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ไปกลับบ้านได้เดี๋ยวไปส่งบ้านให้นะครับ